เราทุกคนที่มานั่งกันตรงนี้ เรามานั่งกันด้วยความหวังเรามานั่งกันด้วยความเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่ อุบัติเหตุ นะครับแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าด้วยความ สามารถนะครับของทีมงานพี่อัจฉริยะอย่างน้อยที่สุดวันนี้หลักฐานที่ทางทีมคุณอัจฉริยะนำมาเนี่ยก็หักล้างให้สังคมได้เห็นแล้วในส่วนหนึ่ง ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่ครั้นจะไปต่อว่าแล้วจะเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ ตรงนั้นนะครับจะเป็นในส่วนงานหนักที่ทางทีมงานชมรมของคุณอัจฉริยะจะรับผิดชอบไป เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเรื่องนี้ ที่เรามาร่วมมือกันตรงนี้ไม่เป็นการเดินอย่างสเปะสปะ ไม่มีการเดินกันไปอย่างชนิดที่เรียกว่าซีซัว เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องงานกฎหมาย เรื่องการที่ต้องทำสำนวนบรรดาคำฟ้องทุกอย่างนั้นอยู่ที่ทีมของพี่อัจฉริยะ
ต้องช่วยกันกลั่นกรอง
นะครับแต่พอว่าถ้าเป็นในเรื่องของ การดูแลคุณแม่อย่างที่สสเต้นะครับได้ เรียนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของสุขภาพจิตร่างกายนะครับทางท่านรองหัวหน้าพรรคดูแลแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของการปกป้องคุ้มครอง ที่ใครจะมาว่ากล่าว นะครับบิดเบือน คุณแม่อย่างนี้นั่นเป็นหน้าที่ของผมย้ำตรงนี้นะครับภาพการทำงานชัดเจน แล้วผมเรียนว่าพรรคไทยศรีวิไลนั้นมีความตั้งใจตั้งแต่ต้นที่เป็นรูปธรรม เรากำลังขับเคลื่อนให้กฎหมายในสภานั้นแก้ไข ให้มีการนำเสนอพยานหลักฐานได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นไม่ใช่เอะอะเสนอหลักฐานเข้าไปในสำนวน ตำรวจบอกอันนั้นไม่เอาอันนี้ไม่ชอบก็ไม่สามารถนำเข้าได้ ก่อนหน้านี้ความอึดอัดใจในสังคมมีพี่น้องประชาชนอยากนำพยานหลักฐานเข้ามาในสำนวนแต่ก็ไม่สามารถ แต่วันนี้แหละครับนี่คือโอกาสที่เป็นการเปิดช่องทางคุณแม่ก็บอกชัดแล้วว่าให้ช่วยในการหาหลักฐาน แต่ไม่ได้หมายความว่าหามาแล้วจะเข้าหมดนะครับแต่ต้องกลั่นกรองโดยทีมงานของพรรคเมื่อกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วส่งต่อให้กับทีมงานของคุณอัจฉริยะนะครับหรือว่าในส่วนของ ภาคประชาสังคมที่จะเข้ามาร่วม ก่อนหน้านี้นะครับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะครับหนึ่งในนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ดีนะครับความรู้ ความเชี่ยวชาญทางกฎหมายที่เฉียบคมจากท่านทนายชนบทสุภศรีก็ดีหรือว่าจากท่านนายแพทย์ธวัชชัยทั้งหลายเหล่านี้ ไม่เคยได้รับการเข้ามาในสำนวนของทางพนักงานสอบสวนแต่วันนี้นะครับจะเป็นโอกาสที่ภาคประชาชนนะครับภาค พี่น้องสื่อมวลชนจะช่วยกันแล้วก็การทำงานนั้นก็จะเดินกันไปอย่างนี้